เกินปุยมุ้ย บอยควงเฟย์เจอคุณแม่น้องสาว เผยโฉมสามผู้ทรงอิทธิพล ว่าที่สะใภ้คนโตบอยปกรณ์ควงแขนเฟย์พรปวี เจอคุณแม่น้องสาว พร้อมเปิดโหมดคนคลั่งรัก แปะแคปชั่นบอกสามผู้ทรงอิทธิพล เรียกได้ว่าอยู่ในโหมดคนคลั่งรักและหัวใจชุ่มฉ่ำเป็นสีชมพูสุดๆเลยก็ว่าได้สำหรับพระเอกหนุ่มมาดเซอร์สุดเกรียนอย่างบอยปกรณ์ฉัตรบริรักษ์ที่ขณะนี้กำลัง in love อยู่กับนักร้องสาวเฟย์พรปวี นิลสิงห์และขยันสาดซีนสวีทหวานเปิดสวิตช์คลั่งมาให้เหล่าคนโสดได้อิจฉาอยู่เรื่อยๆ อย่างล่าสุด ยี่สิบหก พฤษภาคม สองห้าหกห้า บอยปกรณ์ก็ได้เปิดภาพสามสาวสามวัย นั่นก็คือคุณแม่น้องวันใหม่และสาวเฟย์ผู้ที่ส่งอิทธิพลต่อเจ้าตัวลงอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมกับเขียนแคปชั่นสั้นๆ แต่ได้ใจว่าสามผู้ทรงอิทธิพลของฉันทำเอางานนี้เหล่าคนบันเทิงและแฟนคลับแห่เข้ามาคอมเมนต์แซวหนุ่มบอยกันสนั่นเลยทีเดียว ขอขอบคุณภาพบอยปกรณ์เฟย์พรปวี ภาพแหล่งข้อมูลข่าวนิวสิบแปดค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ